กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น อีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้มาลองเล่น butterfly blossom เวอร์ชันทุนน้อยดูนะทุกคน วันนี้ผมเอาเข้ามา150 บาทครับ ก็ รอบที่แล้วเล่น Blossom เนี่ยทุกคน ทุนเอามา3,000บอกไป9,000นะทุกคน ก็ทรงไม่รู้ว่ามันมายังนะ แต่ก็บวกนะทุกคนแต่ก่อนนั้นนะคือลบนะทุกคนลบกระจุยกระจาย <laughs> ไอ้เคสจะบวกมาคลิปเดียวเอง ก็ไหนมาลองดูเชิงก่อนนะครับ ก็เรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะทุกคน ก็150 บาทเนี่ยเดี๋ยวเรา bet บาทนึงไปก่อนครับ ดูสถานการณ์โอ้โหไอ้เชี่ยกับข้อปีเกมครับทุกคน ดูสถานการณ์ก่อนนะทุกคน ค่อยห้าวไป bet 2 บาทนะครับ ให้เปิดเทอร์โบแล้วครับ สามารถ แต่พอมันเหลือสัก100เนี่ยผมจะปรับ bet สัก เป็น bet 2นะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่เข้า free game เลย ดูดิทุกคนทรงแม่งแข็งมากเลยครับ butterfly blossom รอบที่แล้วก็ไม่เข้า free game เลยทุกคน สวยเพื่อน สวยสวยสวย ก็ตอนนี้ผมมีอยู่3ช่องแล้วทุกคนช่องหลักเป็น ลัคกี้ รีเทิร์น นะทุกคน ไหลป่ะไหลป่ะโอเคสวย ช่องรองจะมี2ช่องนะครับชื่อว่า lucky spin V2 นะทุกคนพิมพ์ภาษาไทยนะครับ อีกช่องนึงจะเป็น lucky spin นะพิมพ์ภาษาอังกฤษนะทุกคนเป็นรูปหมีแพนด้ายืนกอดอกเหมือนกันเลยนะ ก็ไปลองติดตามดูได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยว bet 2 บาทเลย ไปไหนอ่ะ ก็บางทีเนี่ยผมจะลงคลิปแบบไม่เรียงนะครับทุกคนคือบางทีทุกคนอาจจะเปิดคลิปมางงว่าอยู่ดีไอ้ที่นี่พูดถึงเรื่องอะไรวะไม่เข้าใจนะ ก็แปลว่าคลิปก่อนนั้นนะมันไปลงอีกช่องหนึ่งนะคนไปลองไปตามดูนะทุกคน คือผมไม่ได้เรียงช่องไม่ได้เรียงคลิปลงนะคนนึกออกป่ะ เฮ้ยดอกใหญ่แต่แผง ฟ้าสี่สวย สวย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  ไอ้ชื่ออะไรมันไหลดีอย่างวะ ไอ้เชี่ยตอนเอาทุนมาน้อย bet น้อยนี่ไหลดีมากเลยทุกคน เหมือนเกมแม่งรู้เหลี่ยมเรานะครับ สวยเพื่อน สวย สวยสวยสวยไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย ไหลไหลไหล ไหลไหลได้อีกไหลได้อีก ไหลได้อีก ไหลได้อีกเปล่า ไหลได้อีกเปล่า สวยเพื่อน สวยไหลเลยไหลเลยไหลเลยไอ้เชี่ยทำไมทุนน้อยมันไหลดียังวะ โอ้ ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ถ้าใครอยากลองเล่นตามไปลองเล่นได้นะทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ โอเคตอนนี้เราบอกมา300แล้วทุกคนใช้ได้นะ ทุนน้อยแม่งไหลโคตรเดย์ทุกคน ตอนทุนเยอะแม่งโอ้โหตายกว่าจะจ่ายแต่ละดอกแม่งขอแล้วขออีก อารมณ์แบบลงมาหน่อยเถอะเพื่อนจ่ายกูหน่อยขอร้องกูไหว้ สวยป่ะดอกนี้อะไร ขอดอกนี้9 บาท โอเคถ้ามันถึง500หรือ700นี่ว่าผมพอแล้วนะครับ ผมเบ็ด5ดีกว่านะ ช่วงระหว่าง500ถึง700เนี่ยถ้ามันถึงเนี่ยผมพอเลยนะ สวย เอ้ยแค่ทำไมมันไหลดีอย่างวะทุกคน ดอกนี้172สวย สวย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  คน20 175สวยโอเคไป cover ใจ150สวยเพื่อน เฮ้ยไหลดีจัดทุกคน โอเคนี่คือยุคทองของบัสซัมหรือเปล่าวะ ยุครุ่งเรืองนะทุกคน comeback comeback ครับทุกคน ไอเชี่ยแต่เสียไปเป็นแสนเลยบวกไม่กี่พันบอก comeback เวนเลยโอ้ยสวยสวยวายโคตรสวยทุกคนวายโคตรสวย วายสวยจริงดอกนี้วายสวยจริงดอกนี้ วายสวยจริงดอกนี้101 101ไม่ใช่จังหวัดแต่คือตังค์ที่จ่ายทุกคนนี่เล่นมุก275สวย ไหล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  โอเค300พอเลย ไอ้เหี้ยตอนแรกบอก <laughs> 500ถึง700ตอนนี้บอกอีกขออีก300เฉย ตรงนี้มันไว้ใจไม่ได้นะไอ้ลักกี้ เฮ้ยวายข้างบนเต็มเลยเพื่อนวายเต็มเลยลงมาหน่อยสวยเพื่อน โอเคเดี๋ยววายสลายไปโอเคสวย สวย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 เฮ้ยทำไมวันนี้มันไหลดีอย่างวะทุกคน What the fuck ไอ้เชี่ยไหลโคตรดีอะทุกคน เอามาแล้วเดี๋ยวทุกคนผมดวงล้วนๆไอ้เชี่ยแม่งมาพึ่งดวงนะครับ ไอ้เชี่ยปกติคุณน้อยมันต้อง พึ่งดอกใหญ่นะทุกคนแต่วันนี้แม่งได้ดอกไหลแทนนะทุกคนงงชิบหาย ไอ้เชี่ยไหลจัดประหลัดบอก โอเคครับทุกคนผมพอแล้ว ไอ้เชี่ยไหลไม่หยุด หมดจะพอแล้วไม่ยังไม่หยุดไหลนะ โอเคผมพอแล้วกว่าทุกคนเอามา150ตอนนี้บวกมา 2,300 อ่ะทุกคน ครับผมไปดีกว่านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะข้อพี่อะไรวะ <laughs> ก็กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ